สวัสดีค่ะพบกับแอมYaitingKampongนะคะทุกคน วันนี้นะคะเรื่องงามยามดีนะคะทุกคนพี่จินปล่อยอัลบั้มใหม่อีกแล้วค่ะเพลง Echo นะคะ ออกมินิอัลบั้มที่2นะแต่ว่าก็ผ่านไปไม่นานหลังจากที่โปรโมท Happy มานะคะอย่างวันนี้นะคะขออภัยที่หน้าสดด้วยนะคะแอบไปทาลิปปะแป้งหน้านิดนึงนะคะเนื่องจากว่าแอมจะมา react ตั้งแต่เมื่อวานแล้วตอน MV ออกมาแต่ว่าด้วยความที่แอมงานยุ่งมากและกลับมาถึงบ้านดึกมากๆเลยก็คือแบบว่าเหนื่อยมากๆเลยไม่ได้ react เลยก็เลยมาถ่าย react ในวันต่อไปดีกว่าเนาะก็คือแบบเมื่อวานที่มีข่าวว่า MV พี่จินออกมาเนี่ยคือไม่ได้แตะโซเชียลไม่ได้แตะไลน์ไม่ได้เข้ากลุ่มไม่ได้เข้าทวิตเตอร์เลยอะคือหลบ spoil เต็มที่มากๆไม่ได้เข้า IG เลยหลบ spoil เต็มที่มากๆจนมาได้ reaction ให้ทุกคนดูนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเพลง title ของพี่จินนะคะชื่อเพลง Don't Say You Love Me ซึ่งได้นักแสดงนะคะนางเอกนะคะเซอร์ไพรส์มากๆก็คือคุณชินเซคยองนั่นเองนะคะซึ่งแอมชอบผู้หญิงคนนี้มากๆชอบอยู่แล้วอะค่ะตั้งแต่เรื่อง The Girl Who Can See Smell ที่เล่นกับพี่ปาร์คยูชอนอดีตวง TVXQ นั่นเองคือแบบว่าหนังมันสนุกมากแล้วเป็นผู้หญิงที่แบบหน้าใส clean สวย clean มากก็คือแบบเหมาะกับพี่จินมากๆคือสวย clean กับหล่อ clean มาคู่กันเลิศจริงๆเดี๋ยวเราก็มาดู MV กันเลยนะไม่พูดเยอะนะหลบ spoil เต็มที่มากหน้าปกนะคะทุกคนแบบมองหน้ากันน่ะคือแบบอิจฉามากเลยอะโอเค MV 3นาที26จะเศร้าหรือจะสดใสหรือจะยังไงเราไปดูกันเลยจ้า1 2 3ปึ๊บ ปั๊บ โห หล่อมาก โอ้ย ทะเลาะแล้วทีพี่จินเนาะ
I really thought I made up my mind.
มวนอกหัก
I put it in drive. I tried to leave like 100 times, but something's stopping me every time.
เพลงแบบ
Oh, faking a smile while we're breaking apart. Oh, I never,
เพลงเนื้อเพลงภาษาอังกฤษด้วยนะ
take it this far. Too late to save me, so don't even start. Oh, you never meant to hurt me, but you're making it hard. Don't tell me
อ๋อ
miss me. Just
นึกถึง moment ที่อยู่ด้วยกัน
Don't say that you love
อุ๊ยสวยมาก
it hurts the
โอ้
You just gotta let me go.
แล้วเธอไม่อยู่แล้วอ่ะ
This was for the best and never worked last time that I checked.
หล่อ งานนิทรรศการ
And it gets worse the further I get. Oh, faking a smile while we're breaking apart. Oh, I never, never, never
มาเจอเธอจ้า
Too late to save me, so
เธอที่ชิงฉันไป
You never meant to hurt me, but you're making it hard.
อ้าว อ้าว จูงสาว จูงสาว โอ้ my god สายตา มีแบบทะเลาะกันด้วย โอ้ย เปิดผมหน้าผากหล่อมาก เงาะ ว้าย ดื้อมาก โอ้ my god โอ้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 งานได้แล้วเหรอ ดูสิ หล่ออ่ะสิลุคนี้ <laughs> เฮ้ย ดูแววตาพี่จินดิ ดูแววตาพี่จินตอนท้ายดิ โอเค MV จบแล้วนะคะทุกคน มันจะแบบว่ามันไม่เชิงอกหักอะคือทุกคนเห็นโปสเตอร์กับ teaser ไหมมันมีความรู้สึกว่าเหมือนอกหัก แล้วก็แบบเธอจะไม่กลับมาแล้วอะแต่ในที่เนี้ยมันแค่ทะเลาะกันแล้วงอนแล้วก็หายไปทุกคน งอนแล้วก็แบบหนีไปอะเหมือนผู้หญิงฝ่ายผู้หญิงหนีไปแบบเอองั้นเราคุยกันไม่รู้เรื่องใช่ไหม ไปสงบสติอารมณ์กันทั้งคู่ก่อน MV mood สวย mood สวยอยู่นะ เดี๋ยวขอไล่ทีละไทม์ไลน์เลยละกัน คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าเห็นการแสดงพี่จินครั้งแรก ขออนุญาตคอมเมนต์เพลงก่อน เพลงนะคะ แอมรู้สึกว่าเป็นฟังที่สบายไม่ดราม่าเกินไป ต้องรอดูคำแปลนะว่ามันจะเศร้าหรือว่ามันจะเป็นแบบไหนก็ลองดูก่อน ถ้าเรายังไม่รู้คำแปลเราก็ไม่รู้ว่าจะสื่อยังไงเนาะ <laughs> ถามว่ามันเพราะไหมมันเพราะนะ มันฟังสบายมากๆเลยนะ แบบมันเหมือนอารมณ์แบบซึมๆ เหมือนคิดถึงอย่างเงี้ย แล้วพอกลับมาจะบอกว่าคุณรักฉันอะไรประมาณเนี้ย แบบเธอกลับมาแล้วอะกลับมาทำไม แต่ใน MV มัน contrast มากเลยอะงงอะอาร์มี่คนไหนที่วิเคราะห์ได้มาบอกกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวแอมขออนุญาตอัพไทม์ไลน์นะคะ ฉากแรกเนาะที่แบบ ทะเลาะกันแล้วอะ นางเอกหนี นี่แบบว่าคุยกันไม่รู้เรื่องใช่ไหมหนีดีกว่าอะไรประมาณเนี้ย ชินเซคยองสวยมากชินเซคยองสวยมากคือแบบว่าซีรีส์สักเรื่องไหมคะสองคนเนี้ยชอบอะสวยคลีนมากเลยอะหน้าหวานมากอะเพิ่งรู้ว่าชินเซคยองแก่กว่าพี่จินแค่2 ปีเป็นดูหน้าแต่หน้าเด็กมากเลยอะลุคนี้ ทุกคน หล่อ คือแบบผมเปิดหน้าผากร่างกายกำยำคือแบบ จะหาได้ที่ไหนอะลุคแบบเนี้ยแบบจากกับนางเอกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมมานั่งซึม เนี่ยเห็นไหม มานั่งซึมเป็นหมาเลยทำอะไรผิดลงไป ทำผิดอะไรลงไปวะทำไมสาวหนีฉันประมาณนี้อันนี้วิเคราะห์จากในความคิดของแอมนะ ถ้าผิดยังไงประการใด บอกด้วยนะ ได้ข่าวว่าไปถ่ายที่โอซาก้าหรือสิงคโปร์ เนี่ย ไอช็อตเนี้ยไอช็อตที่วิ่งไล่กันอะ เปิดหน้ามาแล้วเห็นหน้าเธออะ ละมุนละไมอะ โอ้ละมุนละไมมาก แล้วพอเห็นแล้วเปิดแล้วไม่เห็นเธอ อันนี้พอไปนิตยสารใช่ไหมขออนุญาตข้ามช็อตนะคะ แล้วพอเดินมาทางโถงนี้ เจอเธอค่ะ สวยมากชุดดำ เจอสักทีนะ ยิ้มยิ้มยิ้มตอบด้วยทะเลาะกันจริงมะเนี่ย และตัวเองคว้ามือนางเอกมาก่อนเลย แล้วก็มีภาพ โมเมนต์ที่เดทกันน่ะทุกคน มีภาพโมเมนต์ที่เดทกันน่ะน่ารักอะ แน่ลากเขาก่อนด้วยนะประเด็น <laughs> โอ้ย เนี่ยมองมีการมองหน้ากัน มีช็อตที่ทะเลาะกันด้วยทุกคน แบบมันถึงทางตันแล้วอะ แล้วตอนสุดท้ายเนี่ยตอนเนี้ยพี่จินไปง้อค่ะไปง้อสาวค่ะ กลับมาก่อน กลับมาก่อนอย่าเพิ่งไป ดีอะดูดีมากเลยอะ และแอมชอบช็อตนี้มากอะทุกคน เนี่ยช็อตที่นั่งชนกันอะมันสวยมากเลยอะในกระเช้าอะไรอะ เออสวยมากอะ เหมือนมาปรับความเข้าใจนะทุกคนแอมชอบช็อตตอนท้ายมากที่พี่จินอะ แบบอยู่ดีๆก็ไปนั่งรถกับพี่ชินแซคยองอะแล้วก็นี่ช็อตนี้ เนี่ยพี่ชินแซคยองมองใช่ไหมเหมือนง้อสำเร็จแล้วอะทุกคน เนี่ย คือแบบ ดีแล้วที่จบแบบ happy อ่ะคือแบบง้อเธอสำเร็จอ่ะ เออ เลิศขอบคุณพี่จินมากๆที่สร้างสรรค์ผลงานการแสดงเล็กๆให้เราเห็นนะมีแววอาจจะได้ไปต่อในซีรีส์นะคะแต่อยู่ที่ว่าพี่แกจะเล่นหรือเปล่าก็ขอให้เล่นสักเรื่องหนึ่งนะคะอยู่คู่กับพี่ชินเซคยองก็ได้นะคะหนูพร้อมดูค่ะขอซีรีส์ที่คู่นี้สักเรื่องนะคะทุกคนโอเคเรามาคอมเมนต์ MV เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนถ้าแบบว่าอยากได้วิเคราะห์ที่มันถูกต้องมากกว่านี้ก็ไปดูไทม์ไลน์ของ Twitter ได้เลยจะมีคนเดาเยอะแยะมากมายอันนี้แอมเดา MV จากความคิดของแอมนะว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงดูตามเนื้อเรื่องใน MV ล้วนๆต่อไปเดี๋ยวเราก็มาฟังเพลงในอัลบั้มพี่จินนะคะทุกคนอัลบั้ม Echo นะคะพี่จินนะคะปล่อยเพลงประมาณ7เพลงโว้มินิอัลบั้ม7เพลงเพลงแรกนะคะเป็นเพลง Don't Say You Love Me ซึ่งเป็นเพลง title ของเพลงนี้นะคะทุกคนมีภาพนี้แล้วด้วย โอ้ย ทุกคนไปดู MV นี้กันเยอะๆนะคะทุกคนเราจะได้เห็นสวยความสวยความคลีนของคู่รักใน MV นี้นะคะทุกคนต่อไปเพลง Nothing Without Your Love เป็นยังไงนะคะไปกดมาดูเลยจ้า2 นาที
존재
นึกถึงฟังเพลงไทยของวงมีนเลยอะ ให้อารมณ์แบบนี้เลยอะ เดี๋ยวขอดูท่อนฮุกก่อนนะ อุ๊ย เสียงขั้นบันไดอ่ะ คือแบบ โอ้โห พี่จิน เพลงนี้ก็อาจจะแอบงงๆหน่อยนะ แต่ว่าเดี๋ยวแอมจะไปฟังเต็มๆอีกทีนะ น่าจะดีนะ ต่อไปเพลง Loser featuring น้องเยนานะคะ ได้น้องเยนาจากไอจูวอนมา featuring ด้วย น่าจะจังหวะสนุกนะ เดี๋ยวลองมาท่อนฮุกนะ นึกถึงอนิเมะเลยอ่ะ เออเหมือนอนิเมะเลยอ่ะ เหมือนอยู่ในโลกอนิเมะเลยอ่ะ อ้าว ยังไม่ได้ฟังจังหวะน้องเยนาเลยนะ นึกถึงอนิเมะมาก โอ้ทุกคนเพลงนี้ใครที่ชอบอนิเมะไปฟังได้เลยนะทุกคน แล้วแบบคิดถูกมากที่เอาน้องเยนาเพราะน้องเยนาเสียงเล็กเสียงแหลมมาก โอเคทุกคนต่อไปเพลงต่อไป Rope It โอ้ คาวบอยมาเลยทุกคน นึกภาพพี่จินตอนขี่ม้าเลยอะ แกได้แรงบันดาลใจมาจากไหนเนี่ย โอ้เพลงแบบโอ้โห นึกว่าเราไปอยู่ในโลกของคาวบอยต่อไป With the Cow โอ้มีความ twist ด้วยลองฟังดีๆนะ ยังจังหวะสนุกอยู่นะ เดี๋ยวมันจะ twist เป็นจังหวะช้า น่า พอจังหวะช้าคือพอนะ ไปเพลงต่อไปเนาะ Background
아직 난 거기 살아. 너의 세상이 다 나였
เพลงช้า เดี๋ยวต้องกลับไปฟังอีกครั้งหนึ่งนะ ได้แววว่า น่าจะเพราะ To Me Today เพลงต่อไป เฮ้ย มีแววว่าเพราะนะเพลงนี้ เฮ้ยเพลงนี้น่ารัก หมดแล้วทุกคน แอมขออนุญาตคอมเมนต์โดยรวมนะ อัลบั้มเพลงเนี้ยของพี่จินอะแอมคิดว่าเขาแอบแต่งทำนองงงไปนิดนึง แต่ว่าเราต้องฟังเพลงอย่างน้อยประมาณสักหนึ่งรอบ เพราะว่าอันนี้แอมฟังแค่แบบว่ามันไฮไลท์เฉยๆ ฟังสั้นๆ ก็มีความรู้สึกว่ามันต้องฟังสองรอบมันถึงจะเข้าใจว่าเพราะหรือไม่เพราะ ก็ไม่สามารถคอมเมนต์ได้ว่ามันเพราะหรือไม่เพราะนะคะทุกคน ยังไงก็ลองไป stream ดูนะคะกับอัลบั้ม Echo พี่จินนะคะ เพลง Don't Say You Love Me ก็ความรู้สึกว่าชอบเพลง Don't Say You Love Me title นะคะพอเราฟังเต็มๆแล้วมันเพลงมันสบายๆเพราะๆซึมๆนะคะทุกคน ยังไงก็สนับสนุนเพลง Echo ของพี่จินด้วยนะคะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งเพื่อจะได้รู้ว่าแอมอัพคลิปถึงไหนแล้วนะคะสนับสนุนอัลบั้ม Echo ของพี่จิน แล้วก็ดู MV Don't Say You Love Me เยอะๆกันนะคะทุกคนนักแสดงเล่นดีกันทั้งสองคนแล้วก็เพลงเพราะมากๆเลยนะคะทุกคนก็ไปแล้วนะคะ
Don't tell me that you're gonna Me. Just tell me that you wanna kill me. Don't say that you love me, 'cause it hurts the most. You just gotta let me go.